คุณรู้ไหมฮะว่าลายเซ็นน่ะสามารถบ่งบอกตัวตนและชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอความรู้ความสามารถทัศนคติ อารมณ์ความรู้สึก ทักษะทางสังคมและก็ความใฝ่ฝันค่ะดูได้จากไหนบ้างคะหนึ่งความหนักความเบาของลายเซ็นใครที่เขียนตัวตัวกดหนักๆนะคะจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในเชิงสร้างสรรค์อดทนอดกลั้นมีความมานะกล้าหาญค่ะ ส่วนขนาดของตัวอักษรนะคะก็จะมีตัวอักษรแคบตัวอักษรกว้าง ใครที่ชอบเขียนตัวอักษรกว้างแสดงว่าเป็นคนใจใหญ่ใจโตอารมณ์รื่นเริงเบิกบาน ส่วนคนที่เขียนตัวอักษรแคบเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะฮะต่อไปก็จะเป็นขนาดของเส้นลายเส้นฮะเส้นลายเส้นถ้าเส้นหนาเส้นหนักจะเป็นผู้นำที่ดีได้มีความมั่นใจในตัวเองสูง ส่วนเส้นคมนี่ก็จะเป็นพวกคีครีเอทีฟไอเดียโลดแล่นนะครับส่วนโซนอักษรจะมีอยู่สามโซนก็คือโซนล่างโซนกลางแล้วก็โซนบนถึงโซนสูงนะฮะ คุณชอบเส้นลายเส้นแบบไหน คุณเป็นคนลักษณะแบบไหน ดูได้จากลายเซ็นเหมือนกันนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแบ่งปันความรู้และรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ